เพลงต่อไปชื่อปิกาจูนะทุกคนนะ How do you do บีมะนาวข้างงูตอนเด็กเล็กดูปิกาจูโตมากูลอกไงงู How do you do อุลตร้าแมนกูก็ดูไปโรงเรียนกูไม่ไหวครูชอตีบอลเสียพี่ลูอ้าวตายแล้วกูเป็นประตูเป็นโควิดไอ้เพราะมันลองกินมาลาโจสี่เม็ดสี่เม็ดห้าเม็ดหกเม็ดเย่เย่คนคอยใจลอยคนคอยใจขาดเย่เย่เย่ไอ้เสือบ้าเบิร์นเมื่อติดแสงนั่นไงก็ปลุกเย่เย่โปรนี่กันลอยพวกมึงเทสองฝาไว้ โคตรเสียวโคตรเฮีย ใครกลัวไซเห็นล็อก แข่งดูกูกดไซบุรีสีไซกูจานเซียนไอ้นี่ปลาเผามาออกสเต็ปไอ้ปังปลา
ไอ้ละปังป่า
เหี่ยว
พร้อมกันนะ one two three four
ดูยูดูบีบมะนาวข้างงูตอนเด็กเล็กดูปิกาจูโตมากูลอกไงงู How do you do อุลตร้าแมนกูก็ดูไปโรงเรียนกูไม่ไหวครูโอ้ชอบตีพ่อเธอไม่รู้
กูไปว่าครู ชอบตีว่า How do you do บีบมัน
บีบมะนาวข้างงูตอนเด็กเล็กดูปิกาจูโตมากูลอกไงงู How do you do
อุลตร้าแมน
กูก็ดูไปโรงเรียนกูไม่ไหวครู
ชิชิ ชอบตีบอลเสียผิดลูกข่าวตายแล้วเกิล